จุ๋ย วรัทยา พาลูกน้องพีเจขึ้นเครื่องบินครั้งแรก แอร์โฮสเตสถึงกับบอกแบบนี้ น่ารักน่าเอ็นดูตั้งแต่เด็กสำหรับน้องพีเจ ลูกชายของจุ๋ย วรัทยาและพุทธ พุทธิชัย เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักและอบอุ่นของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง ผ่านอินสตาแกรมของคุณพ่อและคุณแม่ หล่อน่ารักตั้งแต่เด็ก แถมพัฒนาการดีมาก ล่าสุดทั้งคู่ได้พาน้องพีเจขึ้นเครื่องบินเที่ยวต่างประเทศครั้งแรก โดยสาวจุ๋ยได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยประสบการณ์เที่ยวต่างประเทศของลูกไว้ว่า ละแล้วเรื่องตื่นเต้นก็ผ่านไป ต่างประเทศของเต้าตุ้ยนุ้ยครับ ทริปเที่ยวเกาหลีทดสอบใจพ่อแม่มาก สภาพพ่ออย่างที่เห็นในรูป ส่วนท่านประธานตื่นตาตื่นใจมาก บนเครื่องไม่ร้องเลย ขาไปตื่นทั้ง take off และ landing แต่ระหว่างทางหลับยาว flight กลางคืน ขากลับหลับตั้งแต่ตอนเครื่องขึ้นหลับไปสามชั่วโมงเลยทีเดียว เจ้าลูกชายไม่ปวดหู ไม่ร้องโยเย ไม่ต้องกินนม ไม่ต้องดูดจุกหลอก ไม่หลับก็ไม่เป็นไร เล่นตื่นตาตื่นใจกับจอเอยรีโมทเอยพ่อแม่สวดมนต์มาแน่นมาก ไฟไปกลางคืนเดี๋ยวถ้าร้องพ่อกับแม่ลำบากใจคนรอบข้างแน่ ไม่ร้องไม่กระจองงองแงสักนิด พี่แอร์เอ่ยชมว่าเก่งจังแบบนี้พร้อมเที่ยวละ พ่อกับแม่ให้สามผ่านเลยครับ แต่ใดๆการพาลูกไว้นี้เที่ยวเหนื่อยคูณสิบอะครับ เข็ดไหมถามใจเธอดู กายพร้อมใจพร้อมต้องมา ตอนนี้ยังไม่พร้อมทริปต่อไปครับ ร่างแหลกเจอกันอีกทีคลินิกกายภาพด่วน